สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ทีนี้เรามาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Corolla Cross นะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับตัวท็อปนะครับตัวนี้ติดอยู่กับยาง Michelin Primacy 4 นะครับ225 50 18 นะครับเป็นยางเดิมติดรถของเขาเลยนะครับล้อตัวนี้เป็นสเปค 5 รูมาตรฐานนะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถ Toyota 5 รูมาตรฐานได้ทุกคัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะครับผมจะบอกวิธีดูล้อแท้ของเขานะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับจะมีตาโตโยต้าบอกอยู่ชัดเจน นะครับเวลาคุณลูกค้าไปซื้อล้อก็ดูตำแหน่งพวกนี้หน่อยนะครับดูว่ามันมีบอกเราไหม นะครับเป็นล้อขอบ18นะครับกว้าง7 offset 40นะครับสวยงามนะครับตัวนี้เป็นล้อแท้เลยนะครับ 100% นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับใช้งานล้อ นะครับขอบ17ก็ดีนะครับหรือว่าเป็นรถรุ่นอื่นใช้ล้อขอบเท่าไหร่ก็ดีอยากได้ตัวนี้ขอบ18ไปใส่ก็ ทักมาได้นะครับตอนนี้จัดโปรอยู่ในราคาไม่แพงของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ